สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาชม บ้านกันนะครับ จะพาดูบริเวณรอบบ้าน นี้ บริเวณสวนหย่อมนะครับ มีอ่างปลา ก็นี้ ข้างบ้านนะครับ เราไปดูในตัวบ้านกัน พื้นยกสูงนะครับ เป็นบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง นะครับผ้าม่าน ราวผ้าม่านเป็นไม้สักนะครับ นี่ประตูไม้ แข็งแรง นี่เป็นห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็ขนาดกว้าง สามคูณสามนะครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับ ก็จะมี แอร์ ของมิตซูนะครับ อย่างดี หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู อันนี้เป็นห้องนอนที่สอง นี่ห้องนอนที่สองนะครับ ก็อันนี้มีแอร์เหมือนกันครับของ Samsung อ่า น่าจะประมาณ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ แล้วก็เป็นหน้าต่าง ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสวยมาก นี้ นะครับ สีเขียว มีชักโครกอะไรเรียบร้อยครับ จะพาไปดูห้องที่สาม ห้องนี้ก็ขนาดกว้างสามคูณสามนะครับ มีห้องน้ำในตัว อันนี้ห้องที่สามนะครับ เป็นนี่เป็นห้องใหญ่ที่สุดนะครับ มี ฝ้าหลุมให้ด้วย ขนาด สามจุดเจ็ดห้าคูณสามจุดเจ็ดห้า น่าจะสี่นั่นแหละครับ ผมว่าสี่คูณสี่ แต่ผมวัดขอบนะก็เลยได้เจ็ดสิบห้า นี่เป็นครัวนะครับ มีซิงค์ให้ มีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ มีตู้เย็น มีชั้นวางของเรียบร้อย นะครับ ข้างในก็เก็บของได้ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องที่สองนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ มีห้องน้ำห้องนี้ ชักโครก ฝักบัว อ่า มีที่ทำน้ำอุ่นให้นะครับ สอง ทั้งสองห้องน้ำทั้งสองห้องนะครับ แล้วก็หลังบ้านนะครับ ประตูเป็นประตูไม้แบบนี้ ทั้งหมด สี่บานนะครับ เนี่ยประตูห้องสาม แล้วก็อันนี้เป็นประตูหลังบ้าน เปิดออกมานะครับ เป็นพื้นที่ซักล้างได้ นี่มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะครับ นี่ประกอบอาหารได้ ก็หลังบ้านเขาต่อเติมเรียบร้อยครับ โอเค ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับผม อ่ะ ให้ดูอันนี้บรรยากาศ นี่ห้องโถง อันนี้ปลั๊กทีวีตรงนี้นะครับ ก็ บรรยากาศ เพื่อนบ้าน โอเคครับเงียบสงบ นะครับในขณะวันหยุดนะครับ โอเคจบการรีวิวครับบ้านน่าอยู่เงียบสงบปลอดภัยแน่นอนครับมีฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำให้บริการด้วย นะครับ สวัสดีครับ